นี่เลยทุกคน Poke Bowl ความสดชื่นและ healthy ใน 1 จานที่โอกระจูนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ระหว่างจะเป็นข้าวทั้งหมดเลย หรือจะเป็นข้าวครึ่งหนึ่งสลัดครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วมีให้เลือกทั้งหมด 4 หน้า เมนูที่ 1 คือข้าว bowl แซลมอนกุ้งอะโวคาโดนะครับ
แซลมอนซาชิมิฉ่ำๆ กุ้งสดเด้งๆอะโวคาโดเน้นๆ รวมทุกความสดในชามเดียว สุขภาพดีแบบฟินๆ
เมนูที่ 2 นะครับ เป็นตัวของลาบทูน่า spicy นะครับ
ลาบทูน่ารสจัดจ้าน ตัดรสด้วยมะม่วงหวานๆ
สายแซบต้องหลงรักนะครับ ต่อมานะครับเป็นข้าว bowl นะครับ เต้าหู้สดและเห็ดออร์แกนิกนะครับ
เต้าหู้ออร์แกนิกนุ่มๆ เห็ดเน้นๆ เสริมด้วยผักแน่นๆ อร่อยจนอยากจะขอเบิ้ล
ต่อมานะครับสุดท้ายนะครับเป็นข้าว bowl แซลมอนย่าง multigrain
แซลมอนอบหอมๆ เสิร์ฟคู่กับควินัวบาเล่และข้าวกรอบ ได้ทั้งอิ่ม ได้ทั้งคลีน
รวม superfood อยู่ในจานนี้เลย โปรลับครับ อร่อยสุดคุ้มหิ้วกลับบ้านครับ Wrap and Bowl ตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นเมนูตัวของ wrap ไก่ chicken ศรีราชากับข้าว bowl แซลมอนกุ้งอะโวคาโดนะครับ เมนูนี้เลย พร้อมกับตัวของดีท็อกนะ สามารถสั่งกลับบ้านได้นะครับ ส่งฟรีนะครับ ในระยะไม่เกิน 5 กิโลเมตร คุ้มมากไม่สั่งไม่ได้แล้ว